วันก่อนมีภาพของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขับรถสามล้อเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในกทมนะคะนั่นคงจะเป็นภาพที่สร้างสีสันทางการเมืองแต่ก็ซ่อนถึงการขับเคี่ยวกันอยู่ไม่น้อยคุณอุรชัยศรแก้วค่ะติดตามความเคลื่อนไหวและถอดความหมายที่ซ่อนอยู่นี่เป็นการประกาศตัวของหนึ่งในพรรคใหญ่เพื่อร่วมชิงชัยในสนามนี้แม้ว่าจะมีประวัติการทำคะแนนที่อาจจะไม่ดีนักติดตามจากรายงานค่ะ
ภูมิใจดูดพูดแล้วดอยนั้นไม่จริงมีแต่ปิ๊งกันกลางสภา นี่คือคำตอบที่ผู้นำพรรคภูมิใจไทยให้ไว้เมื่อถูกถามถึงแรงดึงดูดที่พรรคสามารถกระชากนักการเมืองหลายสิบชีวิตเข้าร่วมงานได้ เปิดตัวสมาชิกชุดใหม่เมื่อวันพุธยังรวมถึงขุนพลเมืองหลวงพุทธิพงษ์ปุณกัน ที่จะเติมเต็มความฝันปักธงกลางกรุง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามว่าจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่ก็ยังยืนยันคำตอบเดิม เราไม่ใช่รักษาแชมป์เราต้องการเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนทั้งหมดในกรุงเทพมหานครครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิการเมืองภูมิภาคไหนพรรคภูมิใจไทยมักถูกพูดถึงในฐานะที่มีความเคลื่อนไหวโดดเด่นชักชวนนักการเมืองร่วมงานได้ทั่วประเทศ แต่การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสหลายสิบชีวิต ได้ชื่อว่าเลี้ยงดูปูเสื่อสมาชิกในระดับพรีเมียมกลับไม่สามารถการันตีชัยชนะในบางพื้นที่ได้ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่เมืองหลวงและนี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเขาต้องหาคำตอบ ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพถูกหยิบมาอ้างอิงทุกครั้งที่มีการคาดการณ์ผลเลือกตั้งสสเมืองหลวงครั้งถัดไป สามพรรคที่ยึดเอาพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ไล่เรียงตั้งแต่พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์ ชิงความนิยมกลับมาได้หลังพ่ายแพ้ทุกเขตในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นอีกครั้งที่ผลการเลือกตั้งเมืองหลวงของพรรคภูมิใจไทยออกมาไม่ดีนัก พวกเขาได้คะแนนเสียงรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คะแนนคิดเป็นสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบได้ยากกับสัดส่วนที่คู่แข่งช่วงชิงได้ ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงใกล้เคียงกันที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรรคประชาธิปัตย์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วส่งผู้สมัครเกือบครบทุกเขตแต่ผลลัพธ์กลับชัดเจนว่าไม่สามารถเรียกว่าความสำเร็จได้เต็มปากเต็มคำ เขตที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุดในกรุงเทพของพรรคภูมิใจไทยคือเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ พื้นที่นี้ได้หัวหน้าพรรคอย่างเสี่ยหนูช่วยลงพื้นที่หาเสียงขอคะแนนชาวราชบูรณะและทุ่งครุ แต่ได้ใจผู้ใช้สิทธิ์เพียง หกพันเจ็ดร้อย คะแนนเท่านั้น ผู้สมัครส่วนใหญ่ได้คะแนนเสียงอันดับที่ หก ถึงอันดับที่ แปด จากผู้สมัครทั้งหมด และคว้าคะแนนรวมได้ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย คะแนน จากผู้มาใช้สิทธิ์ สามล้านหนึ่งแสนคน สัดส่วนคะแนนเทียบได้ยากกับ สี่พรรคการเมืองที่เหลือ ซึ่งคว้าสัดส่วนคะแนนเสียงรวมกันไม่น้อยกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ความนิยมของผู้ใช้สิทธิ์ที่ยากจะคาดเดา และการเมืองที่ต้องอาศัยกระแสนิยมเข้มข้นช่วงใกล้เลือกตั้ง ทำให้สนามเมืองหลวงยากจะมีพรรคการเมืองไหน คว้าชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ได้ อุรชัย ศรแก้ว ThaiPBS รายงาน
วัน